สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของนักตกปลาพาแซบพี่น้อง เด็กปลาหมึกย่างครับผมเพิ่งย่างใหม่ๆแล้วก็น้ำจิ้ม ซีฟู้ดครับผมน้ำจิ้มนี่แบบเด็ดแห้งพี่น้องเลย มาเด้อมาเด้อครับผมยังมีผักแกล้มนิดหน่อย ราดก่อนจักหน่อย นี่ เออ สุดจัดประหลัดบอก จิ้มซีฟู้ดเฮ็ดเองครับผมผมเพิ่งตำเสร็จ ใส่วิธีตำพี่น้องเลย นะพริกขี้หนูถุงบางใหญ่หนึ่ง น้ำลายกระแตกบัดนี้มามาครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว กระเทียมดองโรยจังหน่อยก่อน โรยด้วย กระเทียมดองนี่ครับนะกระเทียมโทนดอง แซ่บๆโอ้น้ำลายผมก็ไหลมาเด้อครับผม อาจจะได้ยินเสียงพัดลมเสียงหยังเนี้ยเด้อพี่น้องเอ้ย มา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 บ่เว้าหลายย้ายห้าง เริ่มต้นอื้อ น้ำลายกระแตกนี่หนวดใหญ่ๆผมย่างเองครับผม จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดครับผมยั่ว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  เต็มปากหมอกกรอบ ขออนุญาตใส่มือเนาะ อืม อืม มุมกล้องได้บ่อน หมึกไข่พี่น้องหมึกไข่ ไข่ผมผลิตขึ้นมาเอง <laughs> ว่าเป็นหมึกไข่เด้อผมในเฮ็ดให้มันปลาหมึกให้มันไข่ อืม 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 อืมดูไง ไข่ปลาหมึกเป็นหมูสับ อืม สะใจบิ๊กจอด <laughs> อะไรอาบมือ พริกขี้หนูสวน ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งขวานเป็นพี่น้องเหียลงพี่บัด ขอโทษขออภัยด้วยครับผมจิบ อย่าใส่มือ มันหอมออกดัง อืม เผ็ดทั้งแซ่บ คลิปนี้ก็ขอตัวลาพี่น้องเพียงแค่นี้ครับผม บ่เบิดพี่น้องแซ่บอยู่ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผม ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์และกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของนักตกปลาเด้อครับผม ขอบคุณครับ